เอาเริ่มตั้งแต่ที่ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็เครือข่ายผู้บริโภคร่วมด้วยกับคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะผลักดันเรื่องประกาศฉลาก GMO ก็ยังเห็นว่าร่างประกาศฉลาก GMO ฉบับใหม่เนี่ยค่ะก็ยังลิดรอนสิทธิผู้บริโภคในเรื่องของสิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การแสดงคำพรรณนาบนฉลากอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วยก็คือการแสดงฉลากเนี่ยค่ะไม่ได้แตกต่างไปจากฉบับเก่าเลย ก็คือฉบับเก่าเนี่ยต้องมีส่วนประกอบ 5% สารส่วนประกอบหลักแรกถึงต้องแสดงฉลาก แล้วก็พอมาฉบับร่างเนี่ยค่ะก็ต้องอยู่ใน 5% ของส่วนประกอบเหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเราทำเหมือนกับซีเรียลชนิดหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าส่วนประกอบของเราเนี่ยใช้ถั่ว หรือใช้ข้าวโพดไม่ถึง 5% แต่ส่วนประกอบนั้นน่ะเป็น GMO อันเนี้ยก็จะหลุดเลยนะคะ ไม่ต้องแสดงฉลาก สิ่งที่เราเรียกร้องไปก็คือว่าคุณจะใส่อย่างไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น 0.1 หรือ 0 อะไรเนี่ย คุณต้องแสดงเลย ไม่ต้องเป็น 5% ของส่วนประกอบ คุณใส่ปุ๊บ คุณก็ต้องแสดงฉลาก ก็ปัจจุบันใช่ไหมคะ ฉลาก GMO อะค่ะ ก็ถ้ามีการใส่ 5% ในสารประกอบหลักแรก ก็ต้องแสดงว่าเป็นพืชดัดแปลงพันธุกรรม ก็คือเป็นข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรม ถั่วเหลืองดัดแปลงพันธุกรรม ก็คือกฎหมายเก่าจะให้แค่ 2 ตัวนี้ แล้วก็ห้ามใช้คำว่า non GMO ร่างปัจจุบันถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นอยู่ที่ 5% ของส่วนประกอบหลัก ก็คือส่วนผสมไหนที่ใส่ไป 5% ไม่ว่าจะเป็นอันที่ 1 ใส่ถั่วเหลืองไปเลย 5% หรือว่ามีเนื้อหมู 5% อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแสดงนะคะ แล้วก็ห้ามมีการเคลม non GMO เหมือนกันนะคะ แต่ประกาศฉบับใหม่เนี่ยจะเพิ่มพืช ผลไม้ สัตว์ จุลินทรีย์ แล้วก็วัตถุเจือปน แต่เมื่อเปรียบเทียบระหว่าง 2 ฉบับนี้แล้ว 2 ฉบับนี้ก็ยังลิดทอนสิทธิผู้บริโภคของการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร บนฉลากสินค้าอยู่ดีนะคะ ซึ่งได้ทำหนังสือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะ ว่าขอให้พิจารณาการปรับแก้ไขร่างกฎหมายใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับทำงานคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งอย.เองเนี่ยค่ะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสิทธิผู้บริโภคอยู่แล้วค่ะ ก็คือขอให้ปรับเรื่องของการแสดงฉลากก็คือถ้ามีการใส่พืชสัตว์จุลินทรีย์วัตถุเจือปนอะไรเงี้ยค่ะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์เลยก็ต้องแสดงฉลากเลย แล้วก็เพิ่มเติมด้วยว่าแสดงฉลากที่ให้ชัดเจน และผู้บริโภคเห็นได้ชัดก็ต้องเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดเจน ก็ในแง่เรื่องของสิทธิผู้บริโภคบนฉลากนะคะ ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปในอาหารนะคะอย่างไรก็ต้องระบุบนฉลาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ GMO นะคะ ตอนนี้ที่เรารณรงค์กันอยู่ก็คือทุกอย่างที่เป็นพิษภัยกับผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่เรารณรงค์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ระบุไปเลยค่ะ ว่าคุณใช้อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้าง วัตถุเจือปนมีอะไรบ้างนะคะ ให้ระบุไปบนฉลาก ให้ความรู้กับผู้บริโภคให้มากขึ้น GMO เนี่ยคุณประเมินความเสี่ยงแล้ว มันไม่มีพิษภัยใช่ไหม ถึงให้มาใส่ในอาหารได้ ผู้ประกอบการเองก็จะได้สบายใจในการที่แสดงคำว่า GMO บนฉลากด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีการยืนยันมาว่าสิ่งที่คุณประเมินความเสี่ยงแล้วเนี่ยมันปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคแล้ว